สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะน้องฮันนึงจะมา
วันนี้นะคะ ของเล่นแกะค่ะ
น้องฮันนึงจะมาแกะของเล่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่วันนี้เราซื้ออะไรกันมา Crayola Color and Clean นะคะ Adorable Little Pet ค่ะ นี่เราแกะตรงไหนนะ แกะตรงนี้เหรอ มา เรามาแกะกันดีกว่า มาแกะให้ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยทุกคน เห็นหน้าน้องไหมเนี่ย เดี๋ยวนะมาแกะให้
ไม่เห็นเธอคนนึง
ไม่เห็นน้องคนนี้เลยเหรอ มาแล้ว กัน น้องดึงออกมาเลยค่ะ น้องคนดึงมาเลย แกะหยิบตรงนี้ดึงออกมา
เกิด
ได้ชื่อดึงตรงนี้สิ หนึ่ง สอง สาม ว้าว มีอะไรให้อีก ไหนดูซิ
อืม
อ๋อ เขาก็จะมี อันนี้มาให้นะคะ รถ มีอะไรบ้างคะ ไหนดูซิ ไหนน้องบอกซิ หันหน้าตรงนี้สิ
มีกังอาจีด้วยค่ะกังอาจี
ฮาจี้มีกี่ตัว เราให้มากี่ตัว
สองตัว
แล้วก็อันนี้จะเป็นดินสอ แล้วก็แปรงนะคะ แล้วก็เป็น น่าจะเป็นอ่างอาบน้ำ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นปากกาลบได้ ใช่ไหม มาแกะให้ เดี๋ยวมาแกะให้นะน้องหนึ่ง
ไม่เจอ เฮ้ย
친구야, 친구. 친구들 안녕.
친구들 안녕. 나는 공하늘이라고 해. 반가워. 만나서 반가워. 안녕.
เราก็มาดู เรามาดูกันว่าเขามีอะไรมาให้คะบ้างคะ ดินสอสี แล้วก็มีแปรงเอาไว้ทำความสะอาดนะคะ นี่น้ำใส่ในนี้ได้ใช่ไหม แล้วก็มีอะไรอีกคะเนิน
엄마 อันนี้ใส่ตรงนี้ไม่ใช่
ใส่ตรงไหนอะคะ
ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ใส่ตรงไหนคะ
ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ตรงไหน น้องเห็นแล้วอ่ะ
อ่ะตรงนี้ไง นี่ไง ใช่ไหมอ่ะหันข้างๆสิ ใส่ตรงไหน
ใส่หนึ่ง
อ่า
สอง
ข้างหลังก็จะเป็นที่ใส่อย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ นี่ แล้วก็
강아지 도 어떻게 돼요?
ไหนลองดูซิว่าข้างๆเขามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นอะไร shower หรอ แล้วเนี่ย ที่แต่งตัว อันนี้เอาออกได้ไหมคะ ข้างหน้า
ได้
เอาออกได้ไหม น้องเอาออกซิ ได้ปะ
น้องออกมา
ไม่ได้หรอ เดี๋ยวดู เอาออกยังไงอะ มันแน่นมาก แป๊บนึงนะ
소리 들어졌는데
จ้ะ โอเค
ตรงนี้ใส่น้ำ
ตรงไหนคะ
ตรงนี้
แล้วเราก็มีคังฮาจิตัวที่หนึ่ง คังฮาจิตัวที่สองค่ะ ชอบไหม ชอบไหมคะ
ค่ะ
อันนี้คืออะไร ยังไม่ได้บอก อันนี้ใส่น้ำได้ไหม ใส่ได้ปะ ได้ กดตรงนี้ใช่ไหม
ใส่น้ำตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้หรือเปล่า เนี่ย เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าอันนี้ใส่น้ำได้หรือเปล่า
설 명서 설명서 설명서
เป็น shower ใส่น้ำจุ๊ดๆๆใช่ไหม
엄 마 설명서 설명 서
โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่า
설명 서
โอเคไหมคะ พร้อมยัง
โอเคค่ะ
อยากเล่นยัง
พร้อมแล้วค่ะนี่ก็สีนะของแล้วแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะเอาน้ำมาใส่ให้ น้องระบายสีได้เลย เอาตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเอาน้ำมาให้นะ
Purple. Purple. Purple, purple, purple. Yeah, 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 yeah.
어떡해, 어떡해. 빨리 칠해주라. 빨리, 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 빨리 칠해주라. สวัสดีค่ะ 아, 이게 누구지야? 아이고, 미안해. 네 세워줄게. 안녕. 안녕. 왜? 오랜만이다. 응?
เลื่อนไปก่อนอันนั้นเดี๋ยวใส่น้ำให้อันนี้
엄마, 아니.
นี่ค่ะ
응.
ดูนะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำใส่ตรงนี้ ลองก่อน ตัวปั๊มนะคะทุกคน กดตรงนี้ มาแล้ว ว้ายน้ำออกจริงๆ ล้างน้ำ เอามาล้างนะ อ่ะ เอาแปรงสิคะ แปรงอยู่ไหน ไม่ใช้มือใช้แปรงดีกว่า มาเปิดน้ำให้นะ จะ โอ้ นะ ว้าว ล้างออกได้จริงๆด้วยอ่ะ อย่าให้กระเด็นใส่เสื้อนะ โอเค สะอาดยังคะ ไหนดูซิ ไหนให้กล้องดูซิสะอาดยัง ว้าว สะอาดแล้ว แล้วเราก็เอาเก็บไว้ตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ นี่ ที่เก็บมัน ตรงนี้ ตรงนี้ โอเคเลย ใส่ก็
ล้างอาบน้ำ
ใช่ นี่ อาบน้ำ พอเราอาบน้ำเสร็จเราก็ตากให้แห้งใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอามาเขียนใหม่ได้ แล้วก็เอาดินสอเขียนใหม่ได้ ใช่ไหม น้องเล่นไปเลย
น้ำมองตรงไหน
ไหนคะ ตอนไหนก็ได้มาตรงนี้ก็ได้ค่ะข้างใน อันนั้นก็ระบายสีแล้วก็เสร็จแล้วก็ค่อยเอามาล้างได้
Blue.
Blue ภาษาไทยสีอะไรคะ
ฮะ
ภาษาไทยสีอะไร สีฟ้า
สีฟ้าค่ะนี่สี
แล้วถ้าภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าอะไรคะ ภาษาเกาหลี
파랑색
พารังแซกใช่ไหมคะ ฮัทถือเหรอไหนดูสิ โอ้ สวยจัง
근데 이렇게 되는데? 동그라미? 동그라미. 귀엽다. 고양이. 고양이.
อืม
고양이.
น้องวาดเยอะๆสิ โอเค จะไปไหนคะเนี่ย
โอ้ my god ไปแล้วค่ะปิดค่ะปิดค่ะปิดค่ะ
ทำไมเอามือไว้ในน้ำอะคะ ก็หนาวอะสิคะ
ไม่หนาวค่ะอันนี้อุ่นๆค่ะ
เหรอคะ
ใส่ตรงนี้กินแล้ว
อ้าวปิดร้านแล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะทำไมคะ
ฮันนี่ร้องเพลงดิ ฮันนี่ร้องเพลงดิ
케이크 사왔어.
케이크 사왔어?
ฮันนี่ร้องเพลงดิ
응.
ร้องเพลงดิ Happy Birthday อะดิ
먹었어?
아니,
안 먹었어?
아직.
ทำไมซื้อทิชชู่มา
야, ไม่มี
มี
อะไรมีนี่ไง
อ่ะ
백 มี 브레이크 아씨 เสียนี่
자,
ฮันนี่ร้องเพลง Happy Birthday Happy Birthday
해바데트
ไม่ใช่ภาษาเกาหลีอ่ะ
생일 축하합니다.
Oh my god นี่อะไร
생일 축하합니다.
샤워에 물, 물이야. 물 봐봐.
여기에서 나왔어.
자, 신선비사.
No, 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 no. No, no, no.
같이 가야 돼? 잠깐만. 잠깐만요, 얘들아. 잠깐만, 이거 프라이팬으로 된다고 하더니 안 된다고. 우, 좋아요. 이제 니는 가 있어. 잠깐만, 꼬리고 파란색 말고 하늘색 말고 하늘색이랑 파란색 말고 다른 색깔도 있고 다른 색깔 다른 색깔.
เรามาช่วยกันทำเค้กให้อัปป้ากันดีกว่า ไงดีคะ ว้าว
좀.
นี่น้องฮาเนนกำลังเอาเค้กทำเองด้วยเห็นไหม นี่ น้องทำเองใช่ไหมคะไหนดูซิว้าว
인생의 서툰 순간 악사의 전문가를 만나보세요. 악사.
หมดยัง มีอีกนิดนะ อันนี้อันเล็กเอาอันใหญ่ อันนี้มันสั้น อันของน้องมันยาว เอาของน้องดีกว่า แกะได้ไหมคะ
대박.
อ๋อ
여기 또 있다, 나. 아빠 물 붙일까? 아니, 안 붙여?
응. 나 이거 다 해야 돼.
다 해야 돼. 다 하면 붙일까?
เสร็จยัง เร็ว
4.4가 바로.
안 하게 해주셔서.
ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ จิ้มลงไป รีบจิ้ม อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ อ่ะ เช็ดมือได้
이거는 하나, 이거 올려야 돼. 오케이.
มันหัก แล้ว
이거 뚫렸다, 이거 못 먹어, 이러면.
มันหล่นเหรอ
2초.
อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถ้าปะทำ อ่ะ มา ถือให้
오케이.
โอเค เสร็จหรือยัง
네.
잠깐만, 이것도. 오케이.
ทิ้ง
그냥 이렇게만.
자, 붙일까? 너무 많은데. 잠깐만. 이 뚫렸다.
불낼 것 같은데.
เจ้าของวันเกิดนะคะ
여기 안 나왔어.
สวยไหม
뚫린다, 뚫린다. 손 넘는 숨 루.
ฮะ อ๋อ อู
뜨거, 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 뜨거.
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว clean clean clean
생일 축하합니다.
เร็วเร็ว clean clean
어떻게?
เร็วเร็วขยับเข้ามา ร้องเพลงไปเร็วหน้าดึง
생일 축하합니다.
합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 공등호 생일 축하합니다. 와우!
ธรรมดา
นี่กินไม่ได้
อ่ะไปเลยไปเลยไปเลย ตอนนี้มืดแล้ว5 ทุ่มไปยัง ตอนนี้เท่าไหร่นะ5 ทุ่มปะ เรากำลังไปไหนกันคะ กินข้าว วันเกิดอาป้าใช่ไหม วันนี้อาม่าจ่ายเอง เย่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  <laughs> เราไปทางข้างหลังร้านไปเข้าข้างหลังร้าน ไป
이게 뭐야?
น่าจะเข้าไปดิเดินไปดิ ไป ดู ระวังชน ร้านนี้เคยมากินแล้ว ผมมาชอบเพราะว่ามีซูชิ น้องกันชอบกินซูชิ
누가?
ไอศครีม
어?
못 먹어.
어?
나 못 먹어.
왜 못 먹어?
อันจ้ะ อันจ้ะ
왜 못 먹어?
แล้วก็มีผักด้วยนะคะ
어? 올려줄게.
อาหาร มาแล้
아, 이거 와사비가 있나?
ว
딸기 맛있네.
자, 아빠가 떼줄게. 이거 떼줄게.
와, 계란 있어요. 네.
계란도 있고. 말도 안 돼. Oh my god.
안 맵다 와사비 하느라. 잘 먹어 이제.
ร้อนนะ
네.
จ้า
덥다. 양이.
이거 녹을 것 같은데.
녹아도 괜찮아. 녹아 숟가락 떠 먹어.
เดี๋ยวให้
왜?
นี่มันหล่นมาแบบนี้นี่น้องฮันนึงกินไอศครีมก่อนเลย
어니요 이거.
แล้วก็มีสลัดดื่มให้น้องด้วยใช่ไหมคะ แกร้านของน้องกินได้ กินเลยค่ะขอบคุณจ้า